ลูกศิษย์มากราบไหว้เสด็จแม่พวงทองนะ ก็ตกใจที่องค์แม่หายไปนะ ปกติข้างในจะมี3องค์นะฮะตอนนี้เหลือแค่2องค์นะองค์ใหญ่หายไป
พวกนี้ไม่ค่อยกลัวบาปกลัวกรรม
นั่นแหละยังงงอยู่เอ๊ะ ก็อยู่มาตั้ง30 ปี ไม่เคยหายมาหายเลยวันสงกรานต์ยังงงอยู่
ชีวิตมันไม่มีค่าเลย
ฮะ ก็ถึงว่าดิเมื่อวานโทรไปหาแม่ล่างแม่ล่างบอก แม่ล่างไม่ได้มาศาลเลย โทรหาลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็บอกไม่มีใครรู้เลยว่าองค์หายไปไหน
เออหนีเที่ยวสงกรานต์นะ
<laughs> องค์แม่หนีเที่ยวสงกรานต์ไง
ตายอยู่คนนึงอ่ะยืนอยู่อ่ะ
เหรอฮะ
เลย
หน้าตาน่ากลัวไง
ก็เลยต้องมาช้าๆ
<laughs> ถ้ามาก็โทรหากันจะได้มาเป็นเพื่อนกัน นะตอนนี้ศาลได้พระทองสวยงามมากนะฮะ แต่ตกใจมากเลยสงกรานต์ปีนี้องค์แม่หายนะฮะ อันนี้เป็นองค์แม่ ธรณีฮะที่หมอไอซ์ถวายมาให้นะฮะ สวยงามนะฮะ ก็ยังอยู่ แต่องค์แม่เสด็จแม่พวงทองกลับหาย
ต้องไปรับอาจารย์อาจารย์วัน
ลูกศิษย์นะทราบข่าวองค์แม่หายก็เลยมา กราบมาไหว้ คงจะต้องเสี่ยงทายหาองค์ใหม่มาแทน ถ้าเกิดว่าอีก 3-4 วันนี้ยังไม่เจอนะฮะเราต้องหาองค์ใหม่มาแทนนะ แปลกนะฮะ30 กว่าปีองค์แม่ไม่หายมาหายวันสงกรานต์ปีนี้นะแปลกมาก ข้างๆข้างๆ ใช่ไหม มันจะอะไร มีน้อยทำน้อยไม่เป็นไรแล้ว
ครับ
ถ้าช่างก็ไม่ว่าแล้วขอให้
ช่วงนี้ลูกเต้าก็ยังไม่มาเลย
<laughs>
ลูกไม่ยอมกลับมาบอก เกรงใจเขา
วันนี้ก็เพิ่งไหว้ชุดใหญ่ปู่มาน่ะซื้อพวงมาลัยเจ็ดสี
ส่ง
ปู่คุณแจ๋ว
โอ้โหตั้งศาลแล้วสท
จ๋า
อย่างนี้
สวยเลยใช่ไหมดีใช่ไหม
โอ้โหขออะไรได้ขออะไรได้ก็
เอ๊ะ ชุดนี้ก็มาใหม่นะเนี่ยชุดใหญ่เนี่ยชุดใหญ่เนี่ย
เนี่ยนะ
ไม่ใช่ชุดเนี้ยชุดเนี้ย อยู่ก็ไม่เคยเห็น
ชุดเล็กอะนะ
น่าจะมาใหม่
อ่ะโยมความเจาะ
ไม่เคยเห็นชุดนี้ น่าลูกศิษย์เพิ่งมาถวายในชุดเนี้ย ชุด สบายทองกระโปรงเขียว นะแต่เป็นชุดเล็ก พ่อปู่ไม่หาย <laughs> องค์ใหญ่
ก็เคยบอกว่ามาฝากแต่ผมให้ตังค์
สายบุญนะมากราบไหว้พ่อปู่ศรีหน้างวดนะพงทองนะ แล้วก็ได้ข่าวว่าองค์แม่หายก็ตกใจฮะก็เลยมา กราบขอพรว่าองค์แม่ไปอยู่ไหนนะ ถ้าใครเห็นองค์แม่นะองค์เขียวๆนะฮะ สูงประมาณ ฟุตครึ่งนะฮะ ได้หายไปจากศาลเจ้าแม่พงทองเมื่อวานนี้วันสงกรานต์นะฮะก็ถ้าเห็นตรงไหนก็บอกได้นะฮะ
ผมก็ตัดไปตัดไฟ